สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย วันนี้ภาษา กฎหมายนะครับรายการทนายความเพื่อประชาชน โดยบ่าวชูศิลป์ทางชูศิลป์แฟนคลับนะครับ ก็ได้มาพบพ้อพี่น้อง <coughs> ในเช้านี้นะครับก็มื้อนี้คือสิให้ความรู้พี่น้องเกี่ยวกับเรื่องมรดกนะครับ อ่าภาษาต้องขออนุญาตเว้าภาษาอีสานเนาะเพื่อความเข้าใจง่ายของคนอีสานเฮานี่ล่ะนะครับเออ มื้อนี้จะเว้าเรื่องมรดกนะครับคำว่ามรดกนี่ก็คือนะครับทรัพย์สินของผู้ที่ตายไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าบ่ทันได้ตายมรดกนั้นก็สิบ่เกิดขึ้นนะครับอืมมรดกก็สิบ่เกิดเกิดขึ้นนะครับว่ามรดกจะเกิดขึ้นก็สิเป็นแค่ทรัพย์สินเนาะมรดกจะเกิดขึ้นได้ในกรณีที่นะครับเจ้าของมรดกนั้นถึงแก่ความตายขึ้นมาก็จะเป็นมรดก ที่นี่เมื่อถึงแก่ความตายมาแล้วเป็นมรดกแล้ว ไผจะเป็นคนรับมรดกต่อบ้างนะครับ ซึ่งผู้รับมรดกนั้นจะต้องรับไปถึงมรดกนะครับรวมถึงทรัพย์สินและหนี้สินทั้งหมดของผู้ตายนะครับไปนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็ได้บัญญัติไว้คือกันนะครับสำหรับพี่น้องที่พวกเราคนว่าเอ้ย แย่งมรดกกันนี่มันแย่งกันจังไดเห็นแต่ในหนังในละครเนาะนะครับการที่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็บัญญัติไว้ว่า ทายาทนะครับ จะได้รับมรดกนั้นมีทั้งหมดหกลำดับด้วยกันนะครับหกลำดับด้วยกันลำดับที่หนึ่งนะครับลำดับที่หนึ่งก็คือ นะครับ ลำดับที่หนึ่งก็คือนะครับผู้แทนโดยชอบธรรมนะครับหรือว่าผู้สืบสันดานนะครับผู้สืบสันดานบ้านเฮาเอิ้นว่าลูกนั่นแหละนะครับ เออเอิ้นว่าลูกนะครับอืม เอิ้นว่าลูกลำดับที่หนึ่งเนาะนะครับรวมถึงลูกบุญธรรมนำรวมถึงบุตรบุญธรรมด้วยนะครับนี่ลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองคือบิดามารดาของผู้ตายนะครับบิดามารดาของเจ้ามรดกนั่นเองเนาะลำดับที่สามคือพี่น้องร่วมบิดามารดาหมายถึงว่าพี่น้องผู้ตายนั่นแหละนะครับอ้ายเอี้ยผู้ตายนะครับนี่คือพี่น้องร่วมบิดามารดาลำดับที่สามเนาะลำดับที่สี่ก็คือพี่น้องร่วมเฉพาะบิดามารดาหมายถึงว่าอาจจะเป็นคนละพ่อละแม่กันนะครับผู้นี้ถึงแก่ความตายนะครับบ่มีผู้ได้รับมรดกนะครับพี่น้องร่วมอ่าพ่อแม่พ่อเดียวกันหรือคนละแม่คนละพ่อสิไอ้นี่ก็ถือว่าได้รับมรดกได้คือกันลำดับที่สี่ลำดับที่ห้าก็คือนะครับลำดับที่ห้าก็คือ ปู่ย่าตายายนะสังเกตนะครับปู่ย่าตายายนี่อยู่ลำดับที่ห้าหมดนะครับอ่าปู่ย่าตายายอยู่ลำดับที่ห้าหมดลำดับสุดท้ายคือ ลำดับที่หกนะครับลุงป้าน้าอานั่นนะครับเพราะฉะนั้นมีจำนวนหกลำดับนะครับสังเกตเลยว่าเป็นหยังคือบ่มีคำว่าคู่สมรสนะครับ คู่สมรสคันสามีอาสมบัติภรรยาเนี่ยสามีถึงแก่ความตายมีมรดกตกทอดมานี่สามีภรรยาสิได้รับบ่ภรรยาคนนี้จดต้องต้องจดถูกอ่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ถามว่าภรรยาคนนี้สิมีบ่เมื่อ เมื่อกฎหมายบ่ได้บัญญัติไว้เลยว่าภรรยานะครับ อยู่ในลำดับที่หนึ่งถึงหกไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยแต่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็เกิดความรอบคอบอีกนะครับพี่น้องก็เลย <coughs> บัญญัติไว้อีกมาตราหนึ่งบอกว่า ถ้านะครับคู่สมรสยังมีชีวิตอยู่ ให้คู่สมรส ได้รับมรดกเช่นเดียวกับชั้นบุตรนะครับนั่นก็คือได้รับทอกับผู้สืบสันดานนะครับได้รับทอกันเลย นะได้รับส่วนหนึ่งเลยนะครับอืม ได้รับทอกันเลย แล้วก็บัญญัติไว้อีกว่า บิดามารดาของผู้ตายนี่นะครับถ้าเกิดว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับ คืออาจจะเป็นลูกตายก่อนพ่อแม่นะครับเออเช่นเกิดอุบัติเหตุไปนั่งเครื่องบินเครื่องบินตกจังซี่พ่อแม่ก็ยังหกสิบเจ็ดสิบปีก็ยังมีชีวิตอยู่อันนี้ลูกมีมรดกจังไดพ่อแม่ก็จะได้รับมรดกทอกันกับสั้นบุตรนะครับทอกันกับสืบสันดานทันทีนะครับสิเลื่อนลำดับขึ้นมาเลยนะครับที่จัดลำดับไว้เนี่ยเพื่อหยังเพื่อว่า ถ้ามีทายาทลำดับที่หนึ่งแล้วลำดับที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ที่หกจะตัดสิทธิ์เลยไม่ได้รับนะครับอืมเช่นอ่าคนนี้ตายลงไปมีทรัพย์สินเป็นหลายร้อยล้านละเอา นะครับปรากฏว่า อ่า มีอ้ายมีน้องมีมีอ้ายมีน้องมีลุงป้าน้าอามีตามียายหมู่นี้สิบ่ได้รับนะครับจะได้รับเฉพาะสั้นบุตรนะครับสั้นบุตรก็คือผู้สืบสันดานก็คือสั้นลูกเท่านั้นนะครับอืมแต่คันคนนี้มีเมีย